กูเห็น นี่งัดจังหวะหนึ่งเอาเลยเพนสวย กูที แม่งฟิกเกอร์โยกไม่ได้อีก งัดหนึ่งที เบ่งพลังก่อน
เฮ้อ เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
さっきは随分と楽しそうだったな。皇室か。ダメだ、間に合わない。もっと楽しんでくれよ。
สวย โอ้โห เพนมึง
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
ได้มากเลยเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห กูอย่างชอบมึงเลย โอเคครับวันนี้ก็มาอยู่ในช่อง เอกบู Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิว skin โตโร่นะครับ skin นี้เป็น skin ฟรีนะครับ อยู่ในกิจกรรม ก่อนเข้าเกมนะครับ มาดู skill หนึ่งนะครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม ก็ไม่มีอะไร skill สอง ก็ไม่มี ulti ไม่มี งั้นก็เข้าไปดูในเกมเลยนะครับ ไปเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมนะครับ ROV ส่วนไอเทมเดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะครับ จังหวะนี้ล่างว่าไง โทนจะเวลสองแล้ว เวเลสตามมา งัดหนึ่งที อ้าว ได้เนี่ยเวเลสเอาเลย สวย ได้เนี่ย ได้เนี่ย ไม่ตาม เดี๋ยวไปใจเย็น รอรอรอ น่าจะกลับ งัดไปหนึ่งที ถอยก่อน เฮ้ย กลางมีประเด็นครับจังหวะนี้ อ้าวอ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอยก่อน กูเห็น นี่งัดจังหวะหนึ่งเอาเลย เพนสวย กูเห็น ไหนไหนมึงอยู่ไหนมานี่มึงนี่ งัดหนึ่งที นี่เป็นไงล่ะ สวย สวย อันตีมันก็ไม่ได้ใช้ หรือมันใช้ไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอ้โห เพน งัดหนึ่งที เบ่งพลังหนึ่งที เอากูแล้ว <laughs> เมียงเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้เนี่ยได้เนี่ยสวย เบ่งพลังเป็นไงล่ะ ได้เนี่ยได้เนี่ยนี่ ได้ได้ได้เอาเลยเอาเลย ไปไปสวย รอรอเวเลสเอ้า งัดหนึ่งที โอ้โหเยอะเกินเอาเอาดีเอาดี เบ่งพลังไปหนึ่งที แม่งฟิกเกอร์โยกไม่ได้อีก งัดหนึ่งที เบ่งพลัง เอ้ยเฟอร์เรน ใจเย็นลูกพี่ใจเย็น ใจเย็นสิใจเย็นสิสวย ได้ได้ได้ไหมนี่ เออเอาเลยเอาเลย เวเลสมี skill ไหมไม่มี เอาเงือกเงือกงักงัก
งึกงักงักมันเป็นงึกงึกงักงัก
ใจเย็นใจเย็นรอรอรอ ถอยถอย ถอยก่อนกลับบ้านกลับบ้าน เฮ้ยจะตายแล้วนั่นสวย นี่งัดไปหนึ่งที เบ่งพลังไปหนึ่งทีนี่ ไปดีไปดี ยิงป้อมยิงป้อมไวโอเลต งัดไปหนึ่งที เบ่งพลัง สวย เบ่งพลังไปหนึ่งที เอาไวโอเลตถอยเราก็ถอย ถอยก่อนเวเลสเวเลสเวเลสโอ้โหมึงจะเอาเลยนะ ไปแล้วไปแล้ว ขอเลือดละกัน แต่ ได้เนี่ยได้ไหม น่าจะไม่ได้มีสปิน เอาได้ได้นี่ สวย
Has been defeated. Your team has destroyed a tower.
มันอันติหรือยังวะ น่าจะอันติ เออ ป้อม ป้อม เอากูแล้ว เอากูแล้ว แม่งเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ใครทำเพื่อนกู เล่นเพลินจนลืมกด แครี่มา แครี่ ไม่มาวะ แครี่ มึงมาช้าเกิน
Keep an eye on the tower. Retreat. Has been defeated.
ตีป้อม ตีป้อม
Your team has destroyed a tower. Ultimate. Double
สวย ไม่กลับบ้านครับ
My way.
อืม ถอยก่อน ก่อน
Enemy double kill.
เฮ้อเริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
さっきは随分と楽しそうだったな。皇室か。ダメだ、間に合わん。もっと楽しんでくれよ。
สวย โอ้โห เพนมึง
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
ได้มากเลยเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห กูอย่างชอบมึงเลย
Triple kill.
มันมาแล้ว มันมาแล้ว
Team has destroyed a tower.
เฮ้ย มาดี
I need backup. Ace. You have been defeated.
ไปจัดการมันเพน
Retreat.
สวย
Been defeated.
เอาบนเอาบนเอาบนปิดบนปิดบน
มีอีกไหมไอ้งามไส้ อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้
สวย
Has been defeated. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. Ultimate.
เด็กๆไปน้อง
สวยเลยจังหวะนี้ เป็นไงล่ะถึกไหมล่ะไอ้น้อง เบ่งพลัง นี่เป็นไงล่ะ เอาดิเอาดิ เอามันเอามันเอามันเบ่งพลังใส่ให้แล้ว งัดหน้าหนึ่งที
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอเคครับอย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมนะครับช่องเล็กๆผู้ติดตามมาถึงสามร้อยเลย สำหรับวันนี้ see you บ๊ายบาย
I just had a